ครับสวัสดีครับ ผมอ้วนคนกับดินนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำออกฮูที่บ้านหลวงหมู่6ตำบลหลงขอดอำเภอป๊าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ น้ำออกฮู เป็นไออย่างใดนะครับ เดี๋ยวผมลองให้พี่ๆเพื่อนๆลองได้ดูกันนะครับ น้ำออกฮูถ้าเป็นภาษากลางน่าจะ เป็นหออย่างตาน้ำหรือเปล่านะครับแล้วถ้าผมไม่แน่ใจสุมาด้วยนะครับ หรือว่าตาน้ำนะครับ น้ำมันก็จะผุดขึ้น มาจากใต้ดินเลยนะครับ จากฮูจังเอี้ยนะครับ เดี๋ยวผมลองให้พี่ๆน้องๆได้เห็นนะครับ มันจะผุดออกมาอย่างนี้เลยนะครับเป็นตรงบริเวณนี้นะครับ บ้านผมจะฮ้องว่าแถวนี้เนี่ยน้ำออกฮูน้ำออกฮูคือถ้าหน้าฝนนะครับ หน้าแล้งจะบ่ยอมรับนะครับ ว่าหน้าแล้งเนี่ย จะบ่มีไหลอย่างอี้นะครับ แต่ถ้าหน้าฝนนะครับ มันจะออกฮูมาอย่างอี้เลยนะครับ ไหลมาจะเป็นลำธารอย่างอี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ผมให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นนะครับ นี่ก็คือลักษณะของน้ำออกฮูที่บ้านหลวงหมู่6ตำบลหลงขอดอำเภอป๊าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะไหลเป็นลำธารไปอย่างนี้นะครับ ไปสู่แปลงพืชผักของพี่น้องเกษตรกรที่บ้านหลวงหมู่6ตำบลหลงขอดนะครับ จะประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยผม คงจะไม่ได้มาอู้เรื่องในเรื่องของน้ำออกฮูอย่างเดียวนะครับ ผมก็อยากจะฝากถึงในเรื่องของพี่น้องที่ทำในเรื่องของโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยเราจะหาลูกค้าได้จากที่ไหนอย่างใดนะครับ พอดีผม ได้ข้อคิดเหมือนกัน ผมก็ได้เรียนรู้กับน้อง คนหนึ่งนะครับ เป็นน้องสาวที่เพิ่งรู้จักกันนะครับ เปิ้นทำเรื่อง ที่พักเหมือนกันนะครับ อยู่ที่อำเภอป๊าวนะครับ เปิ้นใจชื่อว่าล็อกออนเซ็นนะครับล็อกออนเซ็นนะครับเปิ้นขายคืนหนึ่งประมาณ 9,000 บาทนะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าชาวไทยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมก็เลยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ลูกค้าบ่จำเป็นจะต้องเป็นชาวต่างชาติอย่างเดียวนะครับ ที่มาพักในเรื่องของโฮมสเตย์แถวแถวบ้านนอกนะครับ ผมก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ทำโฮมสเตย์อยู่แล้วก็เคยรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเหมือนกับผมนะครับคนกับดินโฮมสเตย์ปกตินักท่องเที่ยวก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ เป็นชาวฝรั่งเศสเป็นหลัก ตอนนี้ก็ยังฮู้กันเนาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ มีน้อยนะครับ แล้วเราลองมาทำการตลาดคนไทยดูอย่างประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ น้องเปิ้นก็บอกว่าโอ้คนไทยเปิ้นก็มีกำลังใจนะไอ้นะ อย่างเงี้ยนะครับ เปิ้นก็บอกว่าอย่างของเปิ้นอ่ะขายคืนประมาณเป็นหมื่นนะครับ 9,000 บาทเนี่ยเปิ้นก็ยังได้ขายยังเต็มอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ทำโฮมสเตย์อยู่ลองหันมาทำการตลาด กับคนไทยดูพ่องนะครับ ซึ่งผมก็ตอนนี้เนี่ยก็จะเรียนรู้กับน้องๆเนี่ยว่าผมก็จะทำการตลาดกับคนไทยพ่องแล้วนะครับ ว่า เขายัง มีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ชอบธรรมชาติ ชอบวิถีชีวิตแบบบ้านๆอย่างประมาณเนี้ยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณนักๆเลยนะครับ ที่ช่วยติดตามผมนะครับ ผมอ้วนคนกับดินขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ